เพิ่นบ่ได้ปานนี้ปานน้อมก็สนั่น
เอาแม่ นักกีฬาลงสนาม มีแต่ผู้สวยๆงามๆ
เอาตาหน้าทีมทีมงานพ่อครัวก็ลงไปแล้วเออหนึ่งคน เอาขณะนี้บ้านก็กำลังอยู่นำเอ่อที่อาจารย์สลาดที่มาทองเอ่อกำลังล้อๆเข้าไปเอออาจารย์สุดร้อนสุดคนเอออาจารย์กำลังมือโกนครับโกนไหนเอออาจารย์สลาดกำลังล้อๆเข้าไปเป็นบานออกเออเป็นบานออกไปอย่างสวยงาม
โอ้ตาย ไปเป็นคนไล่อัดคลิปและอัดคลิปเอา
เอาคณะกรรมการเนี่ยเออให้จดเอาหนึ่งแก้วเนาะอาจารย์ผ่อนกุศลมือโกนนั่งเออนั่งอยู่คณะโกนบริเอเออ อาจารย์ผ่อนกุศลก็ต้องได้จ่ายหนึ่งแก้วเออ เออเอามาแล้ว อาจารย์กระเป๋าตะลอกก็ไปเอออาจารย์ผู้ไตเอา อาจารย์ตาวัดขึ้นมาเอออาจารย์ทองเดินจับเลยเออเบอร์สิบนักเรียนเอออาจารย์สมัยอ่อนแก้วล็อกล้อเข้าไปเออล็อกล้อเข้าไปเออล็อกล้อเข้าไปเบอร์เก้าตอกเออ เอาเบอร์สิบเป็นจะได้เบอร์สิบเข้าไปเออ เอออาจารย์จรัสรอดบอบอรอดเออจับได้เออส่งอีกหนึ่ง
สบายดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน
เข้าแล้วบอเข้าแล้วบอเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาปอคุบปอคุบปอจับจับไปแล้วเด้อ เออเฮ็ดจะได้อาจารย์ลาเฮ็ดจะได้อาจารย์นครที่ได้ยิงวะ โอ้ ออกไปยังสวยงามเออออกไปยังสวยงาม
เป็นจังได้เมื่อยบ่ ค่อยอันค่อย ค่อยแล่นอัดคลิปฮะ เป็นจังไดเมื่อยบ่
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลายบ่เอาจับมาก็ได้จะปิดมาจะปิดมา
ไปใช่ปะ
เมื่อยหลาย
อืม คือมืด คือมืด
เนี่ยมันตักเป็นมันแจก
อืม
เนอะ จันหูใต้ดึงเสื้อกันเปื่อนหนอบไหม
เอาอาจารย์ผู้ไทยเอ็นกันได้เอ็นกันได้ เออเอ็นกันได้บ้านบ่เออเอาอาจารย์ด้วยเออไปฮะ เอ็นกันได้เออสมัยอาจารย์ธีรวัฒน์กำลังล็อกล้อบานเข้าไปเออมีจุดที่กันเออรับใจยังสวยงาม เออเอ็นกันได้ อาจารย์สมัยออกแล้ว เออเอ็นกันได้จับเข้าไปอ้าว อาจารย์บัวซ้อนสุริยวงศ์ส่งต่อ ไปทางอาจารย์ธีรวัฒน์ไปบ่อย
ไปแล้วยันกันแล้วยันกันแล้ว เตะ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  อัดขี้ไปเอาซัดให้ เอาซัดเด็ดให้
เอาล้อไปล้อไปล้อไป หน่วยสาพันธ์ล้อไปเออเอ็นกันได้กันเรียบร้อย
เข้าให้เข้าให้ เข้าให้ เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอานางตั้มล็อกล้อเข้าไปเอานางตั้มเบอร์เก้าล็อกล้อเข้าไปแล้วอาจารย์ลงเดินทางไป เออ
มาเลยเตะมาเลย แม่
เอาไปเลย
อาจารย์
โอ้เขาได้แล้วเออเขาได้แล้ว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 
อาจารย์หลานว่ะ
อ่าคือเออรักษาไปยังสวยงามเออ เอาอาจารย์เอาเลยเออโอ้ ไปบอลไปบอล โอ้แกนี่เต เต็มเด็ดไปเลยนะเอออาจารย์สุนทรเอออาจารย์สุนทรเออตั้มเอา เออสาวันยิงหรือว่าต้องต้องแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งยังสวยงามเลยเด้อ เออแก้วหนึ่งยังสวยงามแล้วโอ้ ตรงๆเลยนะพี่น้องเออกับกับ กัปตันทีมเอออาจารย์ ธีรวรรณเออสั่งมาว่าให้ไม้ไปให้เด้ออาจารย์สุนทรหรือว่าตรงๆแล้วเออหนึ่งแก้วแล้วเออให้ไม้ไปเด้อคณะกรรมการ
กูน่ะมาไว้หรือปืนบ่ มันจะไปแตกก็คันบ่เอาไว้
เออ
อืมกูก็มันแตกกูเคยเคยนึงไงนึงเคยเก้านี่
เอาบานกำลังลอกลอกเข้ามาอย่างสวยงามเอาเบอร์สิบ
แตกกูจะ ลาบเลย
เออเบอร์สิบส่งต่อให้เอออาจารย์ผู้ไต่พ่อครัวเออเห็นจะได้บ่อยู่บ่ยังบ่อยู่บ่ยังรอดบ่รอดบ่รอดเออบ่รอดบ่รอดเออเอาส่งส่งต่อเข้าไปส่งต่อเข้าไปเบอร์เก้าเบอร์สิบเอ็ดตัดสินใจยิงเข้าไปหาแม่ใหญ่ลีเออแม่ใหญ่ลีเตะพันลีเก่งไก่เออยิงเอาอาจารย์โบแซนได้เออจับยิงเลยเออจับยิงอาจารย์โบแซนได้อย่างสวยงามเออเห็นจะได้เข้าบ่นี่เข้าบ่เออที่เข้าบ่มาดิโอ้บ่เข้าเออเอาเออเอาส่งต่อเข้ามาหาอาจารย์ธีรวรรณอาจารย์ธีรวรรณลองลองครับเออส่งต่ออาจารย์อภรณ์เออเห็นจะได้อาจารย์อภรณ์อาจารย์อภรณ์เออเออเห็นจะได้เออเข้าแล้วมาดิเออเอาเอาลองลองเข้าไปลองลองเข้าไปลองลองเข้าไปเออเอาเห็นจะได้ลองลองโอ้
อืมอืมอืม โอ้ย
บ่รอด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 เออเอาเห็นจะได้อาจารย์ธีรวรรณอาจารย์ธีรวรรณเออไปอาจารย์ธีรวรรณอาจารย์โอ้ เอาตอนนี้หน่วยมักบานกลมๆยังอยู่ตอนนั้นประตูโกนทางสหรัฐยิงเออเห็นจะได้อาจารย์ประเมศเสียจะได้อาจารย์ประเมศยิงเออ
อาจารย์เข้าเป่า
ลงมา ลงมาลงมา เออเอาอาจารย์ผู้ไตอาจารย์ผู้ไตล็อกล็อกเข้าไปเออล็อกล็อกเข้าไปล็อกล็อกเข้าไปเออ
เออบ้าอาจารย์ เองเองตัว โอ้โหมีการเคลียร์อีกเคลียร์แล้ว
เอามาเข้ามาโอ้ บ่เข้าบ่เข้า
อาจารย์หลาน
เออ
อาจารย์หลาน ตลก
เออ เอาตีเก้าตั้งได้ก่อนเออตีเก้าตั้งได้ก่อน ว้าโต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  มือสูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คาตานสองเออ วัดเจ้ามีที่บูเออมีจมูกก็เลยคือมันคาตาน คาตานมีจมูกก็คือมันเลย โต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  เออตัดสินใจยิงสุดเข้าไปเลย
ถึงเงือดวันรถยางก็จะมาทำเพื่อนะก็ยังมาเตะบ้านอยู่ บ่แม่น คือรถก็จะไอ้ดงแม็กน่ะ ฮะ เออคือ ก็จะไอ้ดงแม็ก ใส่กับเพื่อนใส่อยู่นี่
เออเอาเตะตุ้มเข้ามาอ่าเตะตุ้มเข้ามาเออเตะตุ้มเข้ามาแล้วบัดนี้เออ เอาลงเข้าไปอย่างสวยงาม เอออาจารย์ธีรวัฒน์ตัดสินใจส่งต่อให้อาจารย์สมพงษ์เอสโอ้ไปรอดบ่บอรอดเออ เอาเสมอเสมอ เออเสมอเสมอ ต่อเวลาบ่ต่อเวลาห้านาทีบ่ หรือว่าสิยิงลูกโทษ
เจ้าเลยเจ้าถึง เอาก่อนเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปเลย อเอา เออเอาไปเลยไปเลยไปรถเออเฮ็ดจะได้ไปดิเข้ามาดิเออเฮ็ดไปดิ เออเอาจับไปรถจับไปรถเออจับไปรถจับไปรถ เออเอาเฮ็ดจังไดเออ
เอาสิอาจารย์บอกกับเต้มาอาจารย์
เกือบเข้าเมื่อกี้อ้าวเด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  เออ เอาเฮ็ดจังไดมาดิเฮ็ดจังไดเออ เอาเอา เอามาเออเอายังบ่ทันเข้าเด้ออาจารย์ตลาดเฮ็ดจังไดอาจารย์ตลาดเฮ็ดจังไดเออเฮ็ดจังไดอาจารย์ตลาดเฮ็ดจังไดเออ เอาปานปานเออเอาเฮ็ดจังไดบ่ยุ่งบ่ยากบ่ยุ่งบ่ยากเฮ็ดจังเขาบ่โอ้ เอางามแล้วงามแล้วงามแล้ว งามแล้วเฮ้ย งามแล้วงามแล้วเฮ้ย งามแล้วโอ้
เอ๊ะกูจะหัวเว้ย เด้โยนโยนบ้านมาหันละ แม่ผู้ปั้น
เอาบ้านบ่ทันได้ตั้งเด้อเออบ้านมักบ้านยังบ่ทันได้ตั้งเตะเด้อเออเอาจับมาบ้านมาตั้งเตะกันเออ
ขอโทษอาจารย์ อาจารย์เฮาไม่ได้ไปไป
เออเอาตัดสินใจเตะมุมเออ
ไปซะไหม
เอาอาจารย์ธีรวัฒน์จับบ้านได้เออจับกำลังล็อกล็อกเข้าไปล็อกล็อกเข้าไปโอ้ มักบ้านติดไปแล้วเออมักบ้านติดไปแล้วจะได้เออจะได้เออเอาไป เอาไม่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  ไม่เอออาจารย์พีรวัฒน์นี่ถือว่าสองแก้วเด้อเอออาจารย์พีรวัฒน์นี่เออสองแก้วเอามาบ้านมาก่อน เออไต่เอามาบ้านมา เออเอามาบ้านมาเอามาบ้านมาเออเอามาบ้านมาตั้งเออตั้งจุดก่อนเออ เอาอาจารย์พีรวัฒน์นี่ถือว่าเออถือปัดไม้สองแก้วเด้อเอออาจารย์ชุนทรหนึ่งแก้วอาจารย์พีรวัฒน์สองแก้วเป็นสามแก้วแล้ว อ่าบัตรเหลืองเด้ออาจารย์นั่นพีรวัฒน์เด้อให้เออได้ได้ได้บัตรเหลืองไปหนึ่งบัตรแล้วอาจารย์พีรวัฒน์
จองไว้อาจารย์จองไว้เลย
นี่นะเออเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วไปนี่นะเออ
อาจารย์อะไรวะ
เออ
เจ้า อาจารย์อันนั้นวิ่ง
ด้านเลยก็เฮลตั้งยอง
เออเฮลก็จะอูวิ่งได้
สู้ จีน